นี่ครับ เบิ่งวิธีการจับเป็ด เออแล้วแต่สิได้ตัวใดว่าแต่ต่อไป แต่เขาก็สิต้อนเขาไปแนวนั้นในบ้านนี่เบิ่งเขาวิธีเขาครับ <coughs> เขาสิต้อน เขาแจ ต้อนไปหาแจ ซะก่อน เออมันก็สิเข้าไปอยู่ของมัน นี่ครับ กันไว้ เขาก็สิเข้าไปเลือกเอาบัด อ่า วิธีการจับเป็ด ผู้เขาเคยจับเลยเนาะ ผู้เคยก็งมไล่ อ้อมคอกที่นี่แล้วสิว่าไปที่เนาะ <coughs> เอาแล้วแต่สิเป็นไปละ นี่ครับวิธีการเขาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็จะเปิดลงปุ๊บใส่ปั๊บ เป็ดที่มันได้ <coughs> ที่มันได้ใส่ <coughs> ของเขานะ ถ้าตัวมันรุดใส่มันหน่อยเขาอาจจะยังบ่เอาคิดว่านะ เขาก็จะจับ นี่วิธีการจับเป็ดให้จับขาเขาอ่ะ เป็ดม้วนนี้เอาไปเฮ็ดจังไหนสั่ง พ่อค่ะ
จะส่งตลาดส่งแม่ค้า
เอาไปเฮ็ดลาบเป็นไหน
แม่นครับ ประมาณนั้นล่ะ
อ๋อเฮ็ดต้มสิเนาะ
แม่นเฮ็ดลาบ
อบไอเป็ดหันเป็นไหน
เฮ็ดหันก็แล้วแต่ไส้ที่เพิ่นจะคัดใส่ไป
อ๋อ นี่ ก็เราก็สิคัดใส่คัดขนาด ถ้าตัวละประมาณสิบโลเฮ้ยตัวหนึ่งสองโลกว่า สิบตัวประมาณเท่ากับโลถาดหนึ่ง เห็นบ่ครับมันตัวใหญ่ <coughs>
ครับตัวใหญ่เขาเขาว่า
เห็นบ่ครับ กล่องใส่เป็ดเขา นี่คือการคัดเป็ดเขาเด่นคัดตัวน้อยเขาบ่เอาเขาเอาตัวใหญ่ รุ่นใส่ใหญ่ใส่หนักๆ กล่องหนึ่งเขาใส่ประมาณแปดถึงสิบตัวมาอีกสองเอาอีกจักตัวครับนั่น พ่อเราบอก
พอแล้วครับ
นั่นคือเข่งใหญ่ของเขาเขาก็ใส่หกตัวบ่ครับ
ครับผมตัวผู้ได้หกตัวแม่ได้อยู่สิบ
เออ ตัวแม่นี่กับตัวผู้อันไหนตัวใหญ่กว่ากัน
ตัวตัวแม่ครับหน่อยกว่าตัวผู้
อ๋อตัวผู้มันจะใหญ่กว่า ตัวแม่มันจะน้อยกล้องนั้นหกตัวนี่ กล้องใหม่เขาก็จะคัด แนวนี้ละไปเรื่อยๆนี่ครับ เป็ดม้วนนี่มันเป็นมันเป็นเป็ดพันธุ์ไข่หรือพันธุ์เนื้อครับนี่
พันเนื้อพันเนื้อ
อ๋อเป็ดพันธุ์เนื้อ นะครับ แต่ว่ามันก็มีไข่ เล็ดลอดนะครับสามารถเอาไป เฮ็ดพันธุ์ได้ เอาไปขยายพอพันธุ์แม่พันธุ์ออกลูกออกเต้าก็ได้คือกัน นะครับ ซุมื้อมันก็เป็นเป็ดผสมมันล่ะ
ยำแยกจับเขา เดี๋ยวตัวใหญ่เขา
นี่ครับนี่คือเขา ใส่ใส่ของเขา เขาก็จะปล่อยมันออก ใส่ใหญ่ไล่เขามาใหม่บัดนี้ เขาก็จะจับกันอยู่แนวนี้แหละ นี่นะครับ เขาที่มีเป็นใส่ได้นั่นสี่รุ่นรุ่นนี้เขานี่เขาก็จับลง นี่รุ่นนี้รุ่นน้อยครับเป็ดตัวแม่ สองโลรุ่น อืม นี่เสริม ม้วนนี่แม่นหยังบัดนี่
แยกออกซื้อๆมันแน่น
อ๋อรุ่นเดียวกันเด้อครับนี่ แต่ว่าเราแยกออกว่ามันแน่นมันแออัดมันอยู่ร่วมกันแน่นมันใหญ่มากเราก็เลยแยกคอกออกทางฝุ่นกับแม่นคือกัน นะครับทางข้าง เป็ดมันหลายมันก็เลย เพื่อให้มันของคือว่าเนาะมันใหญ่มันก็เริ่มอยู่กันแออัด เขาได้แต่ละขนาดแล้ว เขาก็จะ เอามาพักไว้หมองนี้เพื่อที่จะเอาไปขึ้นรถนี่ นี่คือชีวิตพ่อค้าจับเป็ด พ่อค้าเลี้ยงเป็ดว่ากันไป โอ้นักเติบครับ เออ เออ จะเป็นขึ้นเขาก็จะเลือกของเขาเอง ผู้ขายก็ยืนเบิ่งดูแลของเขา เบิ่งด้วยครับ เป็ดนี่เอาไปขายก็อยู่ที่ประมาณ โลเท่าไหร่ล่ะ ร้อยกว่าคนละวะ แต่ส่วนมากเขาก็ไปส่งตามร้านอาหารครับ ร้านลาบเป็ดหมู่นี่แหละอืม แปดพันกว่าแม่นบ่
ครับผม
แปดพันสามร้อยจักโล
เอ่อน้ำหนักบริสุทธิ์ได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโล
นั่นแหละที่พี่น้องเห็นนั่นคือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าโล
มันเริ่มผมเฉลี่ย
หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลซ้ำว่าเข่าสอบหนึ่งเนาะร้อยโล เออหนึ่งร้อยสามสิบเก้าโล
สามเก้า
ที่ไปโหลดเข่าสอบ
ห้า
นี่
ห้าสิบ
โลละหกสิบ
ได้เกือบได้เกือบตัวสองจุดแปดถือว่าเกณฑ์มาตรฐาน
เฉลี่ยแม่นบ่
อืม
เพราะว่าเกณฑ์มาตรฐานนี่ตัวผู้ตัวเมียเขาจะ ไล่คัดได้ขึ้นได้ลงสิกัน
อืม
ประมาณ สองจุดแปดตัวนี้เจ็ด เกือบแปดเหลือเหลืออยู่สอง
ทั้งเบิดเอาไปนั่นประมาณจักโต
ห้าสิบโตครับ
ห้าสิบโตแต่ว่ามันมีแม่มีผู้นำค่ะ
แมนแมนครับ
เออ
เขาก็ได้ผมก็ได้เฉลี่ย
นี่จักทั้งเบิดนี่หมูเอ้ยเป็ดนี่จักโตนี่
เหลือจักโตครับพอวันประมาณนี้จะเอากองมาถือแต่ก็จะเอามาเบิดเกือบเบิดนะเอามาอ้อมคอมันจะยับง่าย
อืม
เออมันอยู่ที่เหลืออยู่เท่าไหร่เอาไปทุกไปโต
ห้าสิบหมดพอขายออกไป
ห้าสิบแล้วคนขายออกไปก็อยู่ประมาณนี้
เราได้แปดพันกว่าบาท แล้วลงทุนไปนั่น หัวอาหารเห็นบ่ครับประมาณร้อยเนี่ย
ไปอยู่ประมาณสาม
ร้อยกระสอบ หัวอาหารเห็นบ่ หัวอาหารเราพาดไว้นั่นน่ะคือหัวอาหารที่เลี้ยงมัน
พอผม
นะครับ
ผมจะตอบราคาที่ว่า
เออ
พอผมผมจะขายเอาประมาณร้อยสิบแปด เอาจริง
สามร้อยสอบสอบละสามร้อยกว่าบาท ก็ตีไปละสามหมื่นกว่าบาท นี่คือหัวอาหาร
เท่าไรก็เสีย
มาเบิ่งมามาไต่เบิ่งก่อนไปไต่เบิ่งใหม่ก็ได้
ส่วนต่างส่วนเหลือนี่แหละคือครับ ทุนแล้วก็กำไร แต่ว่าเราขายไปแล้วแปดพันกว่าบาทก็เหลืออยู่ประมาณ
เราสร้าง
สองหมื่นกว่าบาท
ปูไอ้ซิ่ง
นี่คือทุน ก็เบิ่งกันไปเนาะแต่ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่กำไรแต่ว่ากำไรก็อาจจะ
อ่าสี่ ล่างที่พ่อยังนี่ ล่าง
เออห้าจุดสอง
ห้าจุด
บ่หลายปานใดแต่ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ
สอง คูณเจ็ดนอนเจ็ดกล่อง
เออแมน
อืม
สามหกจุดสี่
เออ
ตัวนี้ละ
มาลดน้ำหนัก
ไล่ไล่การกันเฮา
รวม
เหลือ สี่ สิบสองบวก